ใกล้วันแล้ว ใกล้วันแล้ว อะไรเนี่ย
อืมไม่ต้องถาม วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ
มา นี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่มันที่ไหน
วันนี้วันที่เท่าไหร่จะสิ้นเดือนแล้ว
หวยออกนะ
<laughs>
เรา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เออ
มีเลขมงคลบ่
วันมงคลไหมมีวันมงคลไหม
มี
มี พูดมาซิวันมงคลอะไร วันที่เท่าไหร่วันมงคล อะไรฮะ
สามหก
สามหกเนี่ยก็อะไร ก็วันที่เท่าไหร่
วันที่วันที่หนึ่ง
วันที่
สามหก
วันที่หนึ่งเดือน
สามสามหกก็อะไรสามหกก็อะไร
วันที่หนึ่งเดือนอหย่างล่ะ
เรียนยังเรียนยังไง
ไม่มีแต่สามหกเนี่ยสามหกก็อะไร
กับแปดห้า
แปดห้านะสองวันนี้นะวัน <laughs> นี่เป็นวัน นี่เป็นวันมงคลนะ
เออ
เออ มี <laughs> มีในปฏิทินไหม
ทำไมมันเขามีแค่สามสิบเอ็ดวันน่ะ
เออเขามีแค่สามสิบเอ็ดวัน บอกให้ไปหาก็ไม่ไปหาเนาะ
โอ้
ฮะ
มีนอน
นอน นอนไม่หลับใช่ไหมตอนกลางคืนนอนไม่หลับใช่ไหม
นอนหลับ แล้วฝัน
เออ
แล้วก็มีผู้หญิงมาหาผม
ไอ้แกะมีผู้หญิงมาหาด้วย
สวยไหมสวย
สวยไหม
มีเต็มแดดเรา
แก้มแดง
อืมมีผีพ่อผีปอบ
พวกผีปอบ <laughs> เอ้าผีปอบ
อืม
<laughs> น้ำมาอาบบ้างไหมเนี่ยฮะอาบน้ำบ้างไหม
โอ้ยบาปแล้ว
ทำไมไม่อาบ
บาปมันมีแล้ว
ฮะเสื้อผ้าไม่มี
เอาไม่มีไง ไปเอาที่ร้านเนี่ย
อ๋อ ไม่มีเสื้อผ้าใช่ไหมเออเดี๋ยวเกิดว่าเพื่อนๆอยากส่งมาให้เดี๋ยวจะได้บอกให้เนาะ
ครับ ครับ
ไปไหนหมดล่ะ
ว่าใครมีเสื้อผ้า
อืม
แต่ถ้าเกิดใครมีเสื้อผ้า
ใส่แล้วก็ทิ้ง
ใครมีเสื้อผ้าเอามาให้พี่ดำหน่อยเนาะอืมบอกให้ไปหาไม่ไปหา เออ กินข้าวยัง ได้กี่บาทแล้ววันเนี้ยฮะทำงานได้กี่บาทแล้ว
ทำงาน
หืมได้กี่บาทแล้วอ่ะโอ้อุ้ยเอาไปกินข้าวก่อนนะสิบบาท เอาไปกินข้าวหรือเอาไปเป็กบอกมา
โอเค
อ่ะเอา
โอ้ยกินข้าว
<laughs> ยอดมันเนี่ย
ยอด
<laughs> ไปพรุ่งนี้จะไปหาไหม
เดี๋ยววันหลัง
ฮะ
พรุ่งนี้จะไปหาไหม
พรุ่งนี้ไปหาพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะ
ไปหา
ฮะ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
จะไปหาเอง
จะไปหาใช่ไหม
บอก
ไปหาแล้วไปอาบน้ำที่ร้านด้วยนะ
เออ บอกพี่พี่หน่วย
พี่หนุ่ยไหน
ลาดแกนั่นแหละ
ชื่อเอไม่ใช่เหรอ
นี่
เอ พวงมาลัยทำไมไม่มา พวงมาลัยไม่มาใช่ไหมเลยไม่ได้ค่อยได้ไป
อันนี้ของไรแต่ว่า สาวเอานี่เนี่ยนะซื้อบ้านให้อะ
อ๋อ
ซื้อบ้านให้แล้ววันนี้
ก็เลยไปอยู่บ้าน
อืม
ก็เลยไม่มา
ลูกสาวซื้อบ้านให้
อ่า
ที่ให้
อ่าซื้อที่ให้ เออ ไป
บาย
เออ <laughs> แท้ไฮไฟไฮไฟ
โอ้